อัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสานล่าสุดวันที่ 7 ธันวาคม 66 มื้อนี้มีฝนประมาณร้อยละ 10 ของพื้นที่ สิเป็นพื้นที่ใดพี่ๆ น้องๆ ไปรับชมรับฟังกันเลย สำหรับลักษณะอากาศทั่วไป บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอุณหภูมิลดลงประมาณ 1-2 องศาเซลเซียส กับมีลมแรงและมีอากาศเย็นในตอนเช้า และจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดบุรีรัมย์จ้ะพี่ๆ น้องๆ สำหรับในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 18 ถึง 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ 33 ถึง 34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12 ถึง 15 องศาเซลเซียสจ้า ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วอยู่ที่ 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แอดมินกะสิอัปเดตให้ในส่วนของพยากรณ์อากาศในช่วงวันที่ 8 ถึง 9 ธันวาคม 66 ค่ะ วันที่ 8 ธันวาคม 66 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่อีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน สิแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานของเฮา ในขณะที่ลมฝ่ายตะวันออก พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคอีสาน เน้นอีสานตอนล่าง กะสิส่งผลให้บริเวณดังกล่าว มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแฮง โดยภาคอีสานของเฮาอุณหภูมิจะลดลงประมาณ 1 ถึง 2 องศาเซลเซียสจ้า ในส่วนของวันที่ 9 ธันวาคม 2566 วันที่ 9 นี้ คาดว่ามวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนสิเริ่มมีกำลังอ่อน สิส่งผลให้ตอนเช้ามีอากาศเย็นกับมีหมอกบาง ฝนจะน้อยลงจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ